Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาวิ่งหนีหมดเลย <laughs> เช้านี้ก็นะครับก็มาดูลูกไก่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะไม่เก็บลูกไก่แล้วนะครับก็จะ เห็นเมื่อวานเห็น ตอนเย็นนะครับเห็นลูกไก่ฟักออกมาที่รังในเล้าใหญ่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปเอาลูกไก่ลงนะครับให้แม่ไก่พาไปเลี้ยงนะครับ ตื่นเช้ามาก็ดูหน่อยนะครับดูลูกไก่หน่อย กระปุกนี้หมดแต่กระปุกนี้ยังอยู่นะครับเอาไปเทแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปดูลูกไก่ในเล้านะครับ เดี๋ยวไปดูลูกไก่ในเล้าว่า แม่ไก่พาลงมาหรือยังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่มาทำไมเนี่ย โอ้ยแม่ไก่ตัวนี้นี่ ลงจากรังแล้วไม่กกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรังเขานะครับ แม่ไก่ตัวเมื่อกี้นะครับ อยู่รังนี้ นะครับ เดี๋ยวก่อน แต่แม่ไก่ตัวนี้มาฟักแทนแล้ว อ่ะ ให้เขา ฟักต่อ วันก่อนเห็นรังนี้นะครับฟักนะครับ นี่ ตาปิด โอ้ยนี่ ลูกตายเพียบเลย โอ้ นี่ เปิดไม่ได้ เอาลงก่อน โอ้ลูกตายหมดเลย เนี่ย โอ้มีอะไรอีกแล้ว นี่ เมื่อวานลูกยังอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มัวแต่ไปทำอ้าวกระโดดเหยียบลูกตรงนี้อีก โอ้ นี่ครับลูก จะน็อกหมดแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย เนี่ย ไรมาเพียบอีกแล้ว มีรังนี้รังเดียวเอามาจิกมืออีกเดี๋ยวตีหัวเลย เอาไงดีครับเนี่ย ลูกถ้าเอาไปเดี๋ยวก็ไปติด มีไรเดี๋ยวไรก็จะไปติด ลูกไก่ที่อยู่ในรังนะครับ เอาไงดี ลูกนี่ ดูท่าเหมือนไม่รอดนะครับนี่ครับ โอ้ไรเพียบเลย มาจากรังนี้รังเดียวนะครับเนี่ย พอแล้วไม่ต้องดูลูกแล้วถ้าดูลูกแบบนี้ไม่ต้องดูแล้ว ไม่ต้องแล้ว ถ้าจะดูลูกแบบนี้ไม่ต้องดู อ่ะมาให้ดูแล้วถ้าจะดูลูกแบบนี้ไม่ต้องดูแล้ว อ่ะวางตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอา เซฟินมาฉีดนะครับ ตัวผู้ก็จ้องจะผสมพันธุ์อย่างเดียวเลย โอ้ นี่ครับ กับพื้นก็มีด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปผสมมาฉีดด้วยนะครับ อ่ะรังนี้ อย่างนี้ลงไหม เอาลูกลงไหม อย่าแย่งกันเดี๋ยว ให้ลูกไป อ่ะแม่ไก่ตัวนี้ โอ้ชุลมุน นี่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 มา นี่มานี่ นี่นี่นี่อันนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอา นั่นไงลูกอ่ะ อ่ะเอาลูกลงไปแล้วนะครับ แล้วเป็ดล่ะฟักยัง ใกล้จะฟักแล้วดูท่าทาง เดี๋ยวดูก่อนนะ ใกล้จะฟักแล้วนี่ขนปุยปุยออกแล้วใกล้จะฟักแล้ว แล้วไก่ล่ะ ไก่ก็ช่วยฟักด้วย ดูทำ อ่ะรังนี้ รังนี้ ฝั่งนี้ไม่มีไรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนฟักยัง เหลือไข่ฟองเดียวเอา อ่ะพากันฟักไป อ่ะเดี๋ยวไปเอา จะไปเอาเซฟวินมาฉีดก่อนนะครับ ตรงนี้ล่ะ ไหนดูก่อน อ่ะ ไม่มี ตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้แหละ ฮะ ตรงนี้ไข่หมดแล้วก็ยังอันนั้นอยู่ ปล่อยเขานะครับ ลูกไก่กระโดดมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ แต่แดดยังไม่มาสักทีนะครับ เดี๋ยวฉีดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาลูกไก่ไปตากแดดก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวฉีดก่อน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
ส่วนลูกที่อ่อนแออยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยว เอาไปให้แม่ไก่ตัวอื่นกกนะครับ ไม่รู้ว่าจะกกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยว ฉีด อันนี้ก่อนนะครับฉีดยาก่อนนะครับ ส่วนเรานี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็มาแล้วก็ฉีดให้หมดนะครับป้องกันไว้ก่อน
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
ลูกเมื่อ วานเนี่ยครับ ยังดีๆอยู่เลยนะครับลูกไก่เนี่ยครับ แต่ว่าเนี่ย อ่อนแอหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ไก่รังอื่นกกดีกว่านะครับ จะเอาไปใส่รังก็ มัน ตัวนี้ก็จะมาออกไข่แล้ว โอ้โหเช้านี้วุ่นวาย <laughs> เดี๋ยวเอามาให้ไก่แม่ไก่ตัวนี้ดีกว่า แม่ไก่ตัวนี้กกดีกว่าเนาะเออเนาะ อันนี้ไข่เสีย เอามีไข่เป็ดด้วย โอ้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  มีไข่เป็ดด้วยครับ ดูเดินไม่สนใจลูกเลยครับ นี่ครับ เวลาที่แม่ไก่อยากไข่เนี่ยครับเห็นไหมครับ ตัวผู้ก็จะมา พามาดูรังก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องฉีดเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าเดินเข้าไปเนี่ย ตัวอะไรมันกระโดดเกาะขานะครับมันจะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่กับพื้นด้านล่างนะครับ อ่ะส่วนลูกไก่ก็ให้แม่ไก่ครั้งนี้กกแล้วกันนะครับน่าจะไม่มีปัญหา เดี๋ยวค่อยมาดูวันหลังต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต้องกกลูกละมั้งเนี่ย อ่ะขึ้นไปหาไข่แล้ว ไข่เอาออกไปแล้วนะครับ ไข่ก็น่าจะเสียหมดแล้วนะครับ นี่แหละ ไม่ตั้งใจดูลูกให้ดี ลูกก็อ่อนแอด้วยนะครับเนี่ย อ่ะลูกร้องแล้วได้ยินเสียงแล้วจะมาไหม เอาละครับต้องปล่อยเขานะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ ให้ลูกไก่ไปแล้วนะครับแล้วก็ให้แม่ตัวอื่นช่วยฟักนะครับแล้วก็ก่อนจะลาเพื่อนๆไปวันนี้ก็เดี๋ยวจะต้อง ฉีดยาให้หมดก่อนนะครับฉีดตามพื้นตามอะไรให้หมดนะครับให้ยามันหมดด้วยนะครับ แล้วก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.